เราต้องกังวลหมดเลย ข้าวก็กินได้น้อย แค่ตัวข้าวเปล่าๆก็มีน้ำตาลแล้วไม่ต้องพูดถึงกับข้าวเลย ชีวิตเราลำบากมากขึ้น เราเป็นมนุษย์เนาะ เราชอบของอร่อยแต่ของอร่อยทุกอย่างมันทำร้ายเราหมดเลย พี่ก็เลยลองหาอาหารเสริมมาทานดู EV9 S Balance ค่ะ ตัวช่วยของพี่ตอนนี้หลังจากกินมาหนึ่งเดือนเริ่มสังเกตค่ะ เรานอนหลับได้มากขึ้น มีเรี่ยวแรงมากขึ้น แล้วก็อาการมือเท้าชาก็ลดลงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อหน่อยนะคะ อายุ สี่สิบสอง ปี อาชีพเป็นแม่ค้าค่ะ ตอนนั้นเนี่ยพี่ไปขายของธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งรู้สึกว่าตื่นขึ้นมาแล้วทำไมมันเหนื่อยมาก แล้วพอเราไปขายของวันนั้นกลับมาเนี่ยรู้สึกว่าอาการเหนื่อยของเราเราก็หายใจไม่ออก หายใจแบบหอบเหนื่อยหายใจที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 ก็เลยไปเข้าโรงพยาบาล โดนเข้า ไอ ซี ยู เลยค่ะ หมอบอกว่าเลือดเป็นกรด ถ้ามาไม่ทันก็คือไม่ได้มานั่งตรงนี้แหละ รู้ว่าเป็นเบาหวานตั้งแต่นั้นมาค่ะ อันดับแรกเนี่ยเราจะรู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ไม่ค่อยมีแรงค่ะ ทำอะไรนิดหน่อยแล้วก็เหนื่อยแล้ว เหมือนคนอื่นเนี่ยนอนหลับพักผ่อนแล้วแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พี่ทำงานแล้วพักผ่อนแบตพี่มีแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะมีแรงน้อยกว่าเขา กลางวันก็อยู่ได้ไม่เต็มวัน มันจะเพลียทำให้เราต้องนอนกลางวันเหมือนเป็นเด็กอนุบาลเลยค่ะ คือตอนนี้พี่ไม่ได้ไปรักษากับคุณหมอประจำแล้วค่ะ เพราะว่าคุณหมอเจ้าของไข้ของพี่เนี่ยท่านเป็นคนพูดตรง พูดตรงเกินไปเลยค่ะ มันไม่เคยให้กำลังใจเราเลย มันทำให้เรารู้สึกว่าการไปหาหมอแต่ละครั้งเนี่ยมันบั่นทอนจิตใจเรา ตอนนี้พี่ก็เลยไม่ได้ไปรักษาละค่ะ เริ่มแรกเนี่ยพี่พยายามควบคุมอาหารออกกำลังกาย แล้วก็พยายามงดของหวาน ไม่ทานจุกจิก แต่น้ำตาลก็ไม่ดีหรอกค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงสวิง เพราะการกินทุกอย่างเราต้องกังวลหมดเลย ข้าวก็กินได้น้อย แค่ตัวข้าวเปล่าๆก็มีน้ำตาลแล้วไม่ต้องพูดถึงกับข้าวเลย ชีวิตเราลำบากมากขึ้น เราเป็นมนุษย์เนาะ เราชอบของอร่อย แต่ของอร่อยทุกอย่างมันทำร้ายเราหมดเลย พี่ก็เลยลองหาอาหารเสริมมาทานดู EV9 S Balance ค่ะ ตัวช่วยของพี่ตอนนี้หลังจากกินมาหนึ่งเดือนเริ่มสังเกตค่ะเรานอนหลับได้มากขึ้น มีเรี่ยวแรงมากขึ้น แล้วก็อาการมือเท้าชาก็ลดลงด้วยค่ะ เจอในโซเชียลเนี่ยค่ะ โดยปกติแล้วเราก็เล่นโซเชียลอยู่แล้วเนาะ พี่ก็เลื่อนไปเลื่อนมาก็ไปเจอคลิปรีวิวของ EV9 S Balance เนี่ยค่ะ พี่ก็เห็นว่ามันน่าสนใจดี เพราะมันตรงกับโรคที่เราเป็นอยู่ด้วย พี่ก็เลยลองดูว่าอันตรายไหม มีที่มาที่ไปยังไง พอเข้าไปดูเนี่ยเราก็เห็นว่ามีอย.มีเครื่องหมายการค้าถูกต้อง พี่ก็เลยลองสั่งมาทานดูค่ะ อยากให้ลองเปิดใจนะคะสินค้าตัวนี้นี่ถือว่าดีมาก EV9 S Balance เนี่ยเป็นตัวช่วยในการทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น การคุมอาหารมันยาก ถ้าเราต้องทำคนเดียวเพียวๆ ยังไงก็เอาไม่อยู่ค่ะ เราต้องมีตัวช่วยที่ดี ถ้าเราออกกำลังกายเพิ่ม และเราควบคุมอาหารเพิ่ม แล้วกินควบคู่กับ EV9 S Balance เนี่ยรับรองค่ะการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันจะง่ายและเป็นปกติมากขึ้นค่ะ อยากให้ลองดูนะคะ